ท่านใดนะคะเคยประสบปัญหาการตื่นนอนมาแล้วไม่สดชื่นหรือเปล่าคะ อาจเกิดได้หลายสาเหตุนะคะ สาเหตุแรกก็คือ การที่เราปวดเมื่อยเวลานอนก็คือไม่ว่าจะเป็นปวดขา ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเอว ปวดสะโพก ปวดไหล่ ปวดแขน ปวดบ่า ก็คือปวดทุกอย่าง ก็จะเป็นสาเหตุหลักเลยนะที่ทำให้เรานอนหลับไม่สนิท หรือว่าตื่นมาแล้ว ไม่สดชื่นเลย กับสาเหตุที่สองนะคะ นั่นก็คือการที่เรานอนท่าเดิมเป็นเวลานาน ทำให้เรามีอาการเกร็งหรือว่าตึงแล้วตื่นมาแล้วแบบดังกรอบแกรบกรอบแกรบไม่สบายตัวเลย วันนี้นะคะน้องดีมีท่ายืดเหยียดง่ายๆหลังตื่นนอนนะคะ มาให้ทุกคนลองทำตามกันดู ซึ่งใช้เวลาแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงไปชมกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากท่าแรกนะคะ ก็คือนอนท่าสบายๆ แล้วก็กางขาออกเล็กน้อย กางแขนออกเล็กน้อย แล้วก็นะคะ แล้วก็จะพับเข่า แล้วเราก็จะเอามือนะคะ จับที่บริเวณหน้าแข้งค่ะ แล้วก็ดันเข้าหาลำตัว อีกขาหนึ่งก็จะตึงไว้อย่างนี้นะคะ ก็จะนับ หนึ่งถึงสิบ โอเค แล้วก็จะเปลี่ยนขานะคะ เหมือนเดิมเลย พับขามาแล้วก็จับบริเวณหน้าแข้ง ค้างไว้ โอเค ต่อไปนะคะ ท่าต่อไปเราจะชันเข่าสองข้างอย่างนี้ แล้วก็จะทำขาเป็นเลขสี่ โดยที่ตาตุ่มข้างหนึ่งนะคะ เราจะวางไว้บนหน้าขาอีกข้างหนึ่งอย่างนี้ แล้วเราก็จะสอดมือเข้าไปตรงกลาง พร้อมกับดึงหน้าแข้งเหมือนเดิม ค้างไว้ โอเค เราก็จะสลับข้าง อึบ ตั้งขาขึ้น แล้วก็สอดมือเข้าไปตรงกลาง โอเค โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราชันเข่าข้างหนึ่ง พร้อมกับไขว้ขาค่ะ ให้ข้อเท้านะคะ อยู่ตรงบริเวณหัวเข่าอีกข้างหนึ่งค่ะ บิดตัว บิดตัวปุ๊บ แล้วก็จะหันตรงข้ามกับด้านที่เราบิดตัวไปนะคะ แล้วก็ค้างไว้ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ อีกข้างหนึ่ง ชันเข่าแล้วก็ ไขว้ขา พร้อมกับบิดตัว ต่อไปนะคะ จะเป็นท่านอนคว่ำค่ะ เราจะค่อยๆบิดตัว นอนคว่ำ ท่าแรกนะคะ คือท่างู เราจะนอนแล้วก็นำมือนะคะ วางข้างลำตัว หนีบศอกเข้าหากัน แล้วเราก็จะยืดตัว อึ๊บ ค้างไว้ ท่านี้นะคะ เราจะไม่ห่อไหล่อย่างนี้ เราจะเปิดไหล่ อ่า โอเค แล้วก็ค่อยๆลง ต่อไปเป็นท่าชายโพสนะคะ ก็คือดึงลำตัวขึ้นมา ดึงก้นขึ้น แล้วก็พับตัวไปด้านหลังแบบนี้ ต่อไปเป็นท่านั่งนะคะ ขาตึง ขาเหยียดตรงค่ะ แล้วก็ หายใจเข้า หายใจออกแล้วจะเอามือไปแตะที่ปลายเท้า ใครไม่ได้ก็แตะหน้าแข้งก็ได้ หรือจะเป็นแตะข้อเท้าก็ได้ หรือว่าใครได้ก็แตะเท้าไปเลย ค้างไว้ ต่อไปนะคะ เราจะบริหารข้อเท้านิดนึง ก็คือเราจะงุ้มปลายเท้า แล้วก็กระดกขึ้นสักห้าครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะ ทำท่าผีเสื้อกันก่อน นำเท้านะคะ มาประกบกันแบบนี้ หลังตรง แล้วก็จะ ขยับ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  เหมือนผีเสื้อกระพือปีก อ่า ขยับขยับ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะค่อยๆไต่ ไต่ไป ไต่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  ให้ดันอกนะคะ ชิดกับเท้า แล้วก็ค่อยๆกลับมา ต่อไปนะคะ เราจะหมุนคอนะคะ ก็จะหมุน ค่อยๆหมุน อ่า หมุนคอ แล้วก็จะหมุนกลับค่ะ หมุนกลับ อืม โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับท่ายืดเหยียดง่ายๆตอนเช้านะคะ น้องดิมก็หวังว่าทุกคนจะทำตามกันได้ แล้วก็ขอให้เช้านี้เป็นเช้าที่สดใสและมีความสุขตลอดวันค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย